ไอโกะเคยแสดงสายตาที่เงียบสงบและโกรธเคืองในงานสาธารณะครั้งหนึ่งช่วงเวลานั้นทำให้ประชาชนตกตะลึงโดยปกติแล้วเธอมักจะยิ้มแย้มและอ่อนโยนไอโกะมักจะนำความอบอุ่นและความใกล้ชิดมาสู่พวกเราแต่ในบางช่วงเวลาเธอแสดงให้เห็นถึงสายตาที่คมชัดและแรงกล้าซึ่งไม่ใช่เพื่อเธอเองแต่เพื่อพระมารดาของเธอสมเด็จพระราชินีมาซาโกะสมเด็จพระราชินีมาซาโกะเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในฐานะที่เป็นคนที่ใกล้ชิดพระมารดามากที่สุดไอโกได้ให้การสนับสนุนทั้งทางร่างกายและจิตใจรวมกับพระมารดาในการผ่านพ้นช่วงเวลาที่ลำบากนะ นั้นสำหรับไอโกและการกระทำที่ทำร้ายคนที่เธอรักไม่สามารถให้อภัยได้ในช่วงหลังๆนี้ไอโกได้แสดงความมุ่งมั่นและความจริงจังในกิจกรรมและการกราบไหว้ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการประท้วงอย่างเงียบสงบต่อการกระทำที่ทำลายเกียรติยศของราชวงศ์และเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของเธอในฐานะผู้หญิงและสมาชิกในครอบครัวที่ปกป้องครอบครัวและประเทศของเธอในความอ่อนโยนของเธอยังคงมีพลังอันแข็งแกร่งซ่อนอยู่ในตอนนี้ไอโกได้ก้าวเข้าสู่อายุ ยี่สิบสี่ ปีสายตาของเธอแฝงไปด้วยความมุ่งมั่นที่ลึกซึ้งมากขึ้นสายตานั้นสะท้อนถึงการรับรู้ในภาระหน้าที่ของประเทศเราอาจกำลังเห็นการเริ่มต้นของยุคใหม่ผ่านเธอไฟในดะ วงตาของเธอจะกลายเป็นแสงสว่างที่ส่องทางให้กับประเทศนี้เราไม่สามารถปฏิเสธได้